น้องนิกกี้จะมาเข้าบ่อบอลจะไปสไลเดอร์โอ้โห โอ้ เดินมาทางนู้น เดินไปขึ้นสไลเดอร์ทางนู้นเลยค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะขึ้นทางนี้นะนี่เราจะขึ้นทางนี้ นิกกี้ปีนขึ้นทางนี้ค่ะ ปีนขึ้นทางนี้นะคะ ไปเลยค่ะไปเดี๋ยวเราไปสไลเดอร์เดี๋ยวเราไปสไลเดอร์ ออกมาทางนี้นะ นี่เดี๋ยวเรามารอน้องนิกกี้ตรงนี้กัน นิกกี้ น้องนิกกี้กลัวนะน้องๆเดี๋ยวแม่จะลงให้ดูก่อนนะ1 2 3นี่น้องๆเดี๋ยวน้องนิกกี้จะไปเข้าอุโมงค์ แล้วก็สไลเดอร์ออกมาทางนี้ ไป ไปเลยขึ้นไปเลย มาเข้าไปเดี๋ยวเราไปเข้าอุโมงค์กันเราไปเข้าอุโมงค์ ไป มุดไปเลยค่ะ โอ้ แม่จะตามไปแล้ว ว้าว <laughs> ไปเลย น้องนิกกี้จะไปสไลเดอร์ยักษ์แล้วนะสไลเดอร์คู่นี่ นี่คือสไลเดอร์คู่นะจะลงฝั่งนี้ก็ได้หรือลงฝั่งนี้ก็ได้นะคะน้องๆ เดี๋ยวมาดูกันว่านิกกี้จะลงฝั่งไหน ตอนนี้น้องนิกกี้กำลังปีนขึ้นไปอยู่นะคะ โอ้ปีนขึ้นไปถึงแล้ว โอ้น้องนิกกี้มาฝั่งนี้นะคะ เรามารอน้องนิกกี้ฝั่งนี้นะคะ <laughs> เดี๋ยวแม่ไปขึ้นด้วยดีกว่า นิกกี้นิกกี้เดี๋ยวแม่ไปขึ้นด้วยได้ไหม มาเดี๋ยวเราไปขึ้นด้วยกัน น้องนิกกี้เอาหมาไปขึ้นด้วยเหรอ เอาหมาไปขึ้นด้วยเหรอ เอาให้หมาลงมาให้หมาลงมา โอ้ยน้องนิกกี้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรเนี่ย เลี้ยงสัตว์จระเข้เหรอ โอ้โห อ้าวโอ้พาสัตว์เลี้ยงไปเดินเล่นนะพาสัตว์เลี้ยงจระเข้ไปเดินเล่นแล้ว มันเอาขึ้นไปเล่นได้เหรอลูก โอ้โหพาจระเข้ไปเดินเล่นสัตว์เลี้ยง โอ้โหจระเข้หัวทิ่มเลย ไปลากจระเข้ไปเก็บดีกว่าปะ นี่มันมีตัวหมาด้วยนะเนี่ย มีตัวหมา นิกกี้มีตัวหมาเนี่ย ตัวหมา นี่ ตัวหมา ลากไปด้วยกันเลย นี่มีตัวนี้ด้วย หอยทาก นี่ไง นี่ น้องๆหอยทาก เออ หอยทาก อ๋อ มันมีหลายตัวนะ มีหอยทาก มีจระเข้ มีหมานะ โอ้น้องกี้ลากไปแล้ว โอ้ดูหอยทากมันดึบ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 ไปดิ ไปได้ไหม ไปได้ไหม
ไม่เอาหอยทาก
ไม่เอาหอยทากเหรอ ไหนปล่อยจระเข้ลงมาหน่อย เอ้าจระเข้ตกบ่อไปแล้ว จระเข้ตกบ่อน้ำไปแล้วน้องๆ โอ้จระเข้ตกบ่อน้ำไปแล้วจระเข้ขึ้นมาหน่อย โอ้
NickyNan Channel